I love you.
วาเลนไทน์หวานมากคนโสดตายเรียบ
เมื่อวานเมื่อ
แหมดีเมื่อกี้เงียบกริบเลยนะ
ตั้งสติอยู่ว่าจะต้องยังไงดีกับแม่อย่างนี้
เออ อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ คนโสดตายเรียบเลยค่ะเขาบอก
อุ้ยแอฟก็ตายแอฟเจอช็อตต่างๆหมายถึงว่าแอฟเห็น หลายๆช็อตของหลายๆคนแอฟก็ตายเหมือนกัน
แล้วของเราล่ะคะของเราล่ะคะของเราเป็นยังไง
ของเราค่ะ
พูดเราดูหวานมาก
เรียกว่าเซอร์ไพรส์ได้ไหมพี่แอฟเมื่อ
ก็ happy happy
วานอะ
ที่ไปกินข้าวกันเพราะ
ดี เซอร์ไพรส์ไหมก็ เอาจริงๆนะคะก็ไม่ได้ <laughs> หมายถึงว่ามันเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะมันก็เป็นความ happy อะค่ะแต่ว่าแบบไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ขนาดนั้นเพราะว่าหมายถึงว่ามันก็เป็น จริงๆก็เป็นกิจกรรมที่เราก็ค่อนข้างทำกันบ่อยอยู่แล้วในการออกไปทานข้าวด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษก็เลยได้มีอะไรแบบน่ารักน่ารักหน่อย
เมื่อวานกินน้ำเชื่อมไหมคะดูหวานหวานนะคะ
อย่างก่อนหน้านี้นนกุลเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าเขารู้ว่าพี่แอฟชอบทานอะไรแบบร้านไหนอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเต็มที่เลยกับเมื่อวาน
ค่ะ
มันถูกไหมฮะ
ค่ะ
เมื่อวานพิเศษยังไงบ้าง
อาหารอร่อย
คือสำหรับแอฟโอเคเขาก็เป็นคนที่รู้ใจว่าแอฟชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะมันก็ เลยคาดเดาได้ว่าเขาก็ต้อง เตรียมอะไรที่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า สิ่งที่แอฟไม่ได้คาดหวังเลยก็คือ การมีดอกไม้ให้ปีใหม่อะไรเงี้ยแอฟรู้สึกว่าอันเนี้ยมันแบบ น่ารักขอบคุณมากจริงๆค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่แอฟไม่ได้บอกแล้วเขาทำเองอันเนี้ย เป็นจุดที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ประทับใจมากจริงๆค่ะการที่มีดอกไม้ อีกช่อหนึ่งเพื่อปีใหม่โดยเฉพาะ
เรียกว่าเมื่อวานคือคะแนนเพิ่มเลย
แน่นอน <laughs> แน่นอนค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่าในรถเจื้อเสื้อเหม็น
เออ
ช็อต feel มากเลยค่ะแม่
ยังไงคะเขาบอกเราช็อต feel
โอ้ย ตอนเห็นก็แบบโอ๊ยตัวเองเหมือนกัน <laughs> แบบ
เออ
เอาจริงๆนะคะแอฟเคยเห็นคลิปนี้แล้ว
เออ
เออ
แต่เวลามันโดนเองมันไม่ได้นึกถึงนึกออกไหมคะ
คือตอนนั้นคือเราแบบไม่
คือแอฟเคยเห็นแล้วอันนี้ไม่ใช่แบบไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับแอฟหมายถึงเคยเห็นแล้วแต่แบบมันก็นานมากแล้วแล้วเวลามันโดนจริงเราก็ไม่ได้คิดถึงว่ามันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิด
จังหวะนั้นเป็นยังไงเขาไม่สงสัยแล้วทำไมเขาถามย้ำไปอยู่นั่นแหละอะไรอย่างนี้
ก็นิดนึงค่ะแต่ว่ามันก็ เป็นตัวเองมากไปหน่อยอะเนาะ <laughs> มีความเป็นตัวเองมากเลยคือแบบก็จะเป็นคนแบบหาของอะไรตลอดเวลาแล้วก็แบบ คือมันทำอันนี้อยู่อะเราก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคถ้าอันนี้จะแก้ปัญหายังไงอ๋อก็ อะไรอย่างเงี้ยเออก็
กินน้ำหอมสิ
ไข่ซ่อม
เออสายซ่อมดีไหมคะ
ไข่ซ่อมไหมฮะ
เออจะมี take สองไหมคะ
เออสู้พี่พุทธพี่จุ๋ยหน่อย
แล้วเขาบอกรอ take สอง
take สองเหรอถ้า take สองก็ส่งบทมาให้อ่านก่อนนะ <laughs> เตรียมตัวถูก
ตอนนั้นพอเราเห็นสีหน้านนกุลก็เหมือนเขาแบบอ๋อมัน
เออ
shot feel เราแล้วเรายังไงมาพูดกับเขายังไงให้กำลังใจปลอบใจเขาว่าเขาดูตั้งใจมากอะไรอย่างเงี้ย
ว่าโอ้สงสารใครก่อนดี
เออ
อืม
อย่างพี่พุทธพี่จุ๋ยเองเขาก็ทำคลิปแบบล้อ
ใช่ค่ะก็เพิ่งส่งมาเมื่อตอนบ่ายนี่เองค่ะก็แบบแหมเอาชนะ
เออ
อืม
ย้อนกลับไปวาเลนไทน์นิดนึงพี่แอฟ
คู่นี้เขาชอบหยอกค่ะ
เหมือนอันนี้ก็เป็นวาเลนไทน์แรกเลยใช่ไหมฮะ
ของ
ของคู่เรา
อ่ะ
ค่ะก็แบบอย่างเป็นทางการอะแบบเออ
อย่างเป็นทางการ
ไม่ใช่ก็คือยังไงอะตั้งใจ นัดกันไปทานข้าววาเลนไทน์ค่ะ
มันรู้สึกแบบว่าวิววิวในรอบหลายๆปีไหมคะที่อาจจะไม่ได้มี moment แบบนี้มาสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
มันเออ มันกระชุ่มกระชวยไหมคะ
ใจร้าย
อุตส่าห์ใช้คำว่าวิววิวแล้วนะแบบให้ดูแบบ soft สุดแล้วนะแม่เออ
มันกระชุ่มกระชวยไหม
ค่ะแต่ว่ามากกว่าความรู้สึกแบบ อุ้ย happy จังเลยมันคือความแบบมันคือความสุขในแบบที่ปีใหม่ไปด้วยอะค่ะอันนี้มัน ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะมันคือแอฟรู้สึกว่าโอเคการทานข้าวเอาถ้าพูดตรงๆคือจะไปเดทจะไป sweet อะไรกันอะ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เกินความคาดหวังของเราแต่ว่าในความที่ มีปีใหม่ไปด้วยเรา happy กันทุกคน มันยิ่งรู้สึกพิเศษ
อันนี้คือนนท์เขาตั้งใจที่จะให้ชวนปีใหม่เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห
นนชวนเองค่ะ
อย่างปีใหม่ก็เตรียมของขวัญให้พี่แอฟด้วยใช่ไหมฮะเห็น
เห็นมีแหวน
ใช่ค่ะใช่
แหวน
เออ
อะไรมันก็อะไร
เป็นของปีใหม่ใช่ไหมพี่แอฟ
ของปีใหม่ค่ะของปีใหม่ค่ะเลย
เออ
เอ็นดูลูกสาวไหมคะหรือลูกสาวเขาจะบอกอะไรเป็นในๆแทนคุณแม่หรือ
รีบ
เออ
เปล่าอะไรอย่างงี้
แต่หลายคนจับตาสุดเลย
ของปีใหม่ค่ะ
เออ
ได้ข่าวหรือเปล่าว่าคือว่าหาเองหรือเปล่าหรือมีใครเอามา
ใช่
ไม่
เออ
ปีใหม่ค่ะปีใหม่ปีใหม่
เราถามเขาไหมคะว่าทำไมปีใหม่ถึงอยากให้แหวนเป็นของขวัญกับ
เป็นแหวนหัวใจ
ตัวแอฟเอง
ปีใหม่เขาเป็นคนคือโดยทั่วๆไปเขาเป็นเด็กซ่าๆแมนแมนตรงๆอยู่แล้วแต่ว่าถ้าในโอกาสพิเศษแล้วเขาจะเป็นคน sweet แบบเนี้ยแหละค่ะ
อืม
ก็วาเลนไทน์เขาก็อยากให้หัวใจอยากให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจริงๆเขาได้บอกเราก่อนไหมครับพี่แอฟว่าเขาจะให้แหวนหรืออะไรหรือว่าเขามาเซอร์ไพรส์เลย
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกเซอร์ไพรส์ค่ะ
อืม
คือรู้อยู่แล้วค่ะว่าเขาต้องมีของขวัญคือทุกปีเขาก็จะมีของขวัญให้
อ่า อืม
มีแบบวาดการ์ดให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเอ้ยปีนี้อู้มาเป็นแหวนหัวใจเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พาน้องไปซื้อครับ
ค่ะ
ใครพาน้องไปซื้อ
ใครเป็นคนเลือกครับ
เขาบอกว่าเขาไปกับเพื่อนหมายถึงว่ากับครอบครัวของ
อ่
อ๋
เพื่อน
า
อ๋อ
อ แล้วนนกุลล่ะครับพี่แอฟของนอกจากดอกไม้มีอะไรให้พี่แอฟอีกไหม
เขามีให้
ก็มีค่ะก็มี
เขามีอีกสักวงเขามีอีกสักวงไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แหวนค่ะไม่ใช่
เอาไม่มี
บอกได้ไหมฮะ
ค่ะก็เป็นของขวัญนี่แหละ
อะไรหรออยากรู้จัง
ค่ะก็ ของขวัญปกติ
เออ
รู้สึกไงพอภาพออกมาแล้วมันบอกว่าอยากให้เป็น
ครอบครัว
นนท์เป็นคนมอบ
อ่า
อันนี้เหมือนของปีใหม่ไม่ได้ <laughs> ของปีใหม่ค่ะ
เหมือนพี่แอฟก็กลัวแบบคนเข้าใจผิดเนาะเห็นเม็ดป้ายรูปว่าแบบ
เออโพสต์
แหวน
ให้ของ
ก่อนเลย
นั้นปีใหม่
อ๋อ
อ๋อต้องรีบเอาเราก็ต้องให้เครดิตเจ้าของเดี๋ยวเขาน้อยใจ
อ่า จริงๆเรากลัวไหมเห็นแค่รูปคนเข้าใจผิดอะไรเงี้ยถ้าเห็นแค่รูปอย่างเดียว
ก็ไม่ได้ถึงขั้นกลัวหรอกค่ะแต่ว่าอันนี้ก็ลูกสาวซื้อให้เราก็ต้องบอกว่าลูกสาวอ่ะเขาพอปีใหม่เขาก็มีความแบบภาคภูมิใจของเขาว่าเออเขาเตรียมของขวัญให้แม่ค่ะ
อืม
อย่างพอเขาทำอะไรให้เราขนาดนี้ทั้งตัวเราเองตัวถึงปีใหม่ด้วยไง ขยับเข้าใกล้หรือยังคะคำว่าแฟนใกล้หรือว่ามันไปทับซ้อนคำนั้นแล้วยังไงคะ
มันเริ่มระบุได้ยังคะสถานะ
มันพูดได้ยังพี่แอฟ
โหนี่พูดละเอียดมากเลยอ่ะใกล้ทับซ้อนนี่มันคือศัพท์แบบ
อ่ะอ่ะสั้นๆคือเรียกแฟนได้หรือยังคะ
เออ
อืม
คือยังไม่ได้มีการคุยกันเรื่องเนี้ยค่ะคือตอนนี้เราก็ใช้ชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆแบบเนี้ยค่ะหมายถึงว่าเราก็ทำงานแล้วก็หาเวลาว่างเจอกันเรียนรู้กันไปเรื่อยๆแล้วก็
ค่ะ
แอฟรู้สึกว่าของแอฟมันมากกว่าการเรียนรู้กันสองคนเนื่องจากว่าแอฟมีลูกสาวเพราะฉะนั้นเราไปเรา
เรียนรู้กันสามคน
โอ้มันไม่ได้ไปกันเป็นคู่มันไปกันเป็นทีม
อ่ะ
เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ความรักความใส่ใจมากกว่าการเป็นคู่หนุ่มสาวปกติ
ค่ะ ตอนนี้เรียกว่าอะไรดีคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมเราเขินนะครับ
<laughs> ก็เรียกกันปกติอะค่ะตอนเนี้ยค่ะ
ไม่มีแบบสรรพนามหวาน
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีตอนนี้ก็เรียกชื่อปกติเลยค่ะ
อืม
ค่ะตอนนี้แค่นี้ก็รู้สึกอุ่นใจ
อ่า
โอเค
ค่ะ
<laughs>
ค่ะอยากให้ทุกคน happy ค่ะ
เออ โอเค
โอเคขอบคุณ
เราดู
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คอนเทนต์ใหม่ๆ
ขอบคุณค่ะ
เราดูคอนเทนต์
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ